ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในเกม Mini World Block Art นั่นเองวู้ฮู้ นี่ครั้งนี้เนี่ยผมจะมา เปลี่ยนแนวเป็นแนวโหมดสร้างกันบ้างเนาะ ทีนี้เนี่ยผมจะมาสร้างบ้านไม้กันนะครับ ก่อนอื่น เราจะต้องใช้ บล็อกแผ่นไม้ นะครับอันนี้ แล้วก็แผ่นไม้สน เออเดี๋ยวบันไดอยู่ไหนเอ่ย เก้าอี้ เตียงนอน ประตู นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อบันได บันไดหนาหมูก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเอาอันนี้ก็ได้บันไดไม้โอเค ก็ตอนแรกก็ต่อแผ่นไม้มา ประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้า ต่อมาประมาณหกบล็อกนะครับ หรือเจ็ดก็ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ก็เว้นจากตรงนี้ไปหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดบล็อกนะครับแล้วลงมาวางที่ ช่องที่เก้านั่นเอง อืมเดี๋ยวผมขอดูกัน สองสี่ ห้าหกโอเค ถ้าเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็เว้น ออกมาแปดอีกเหมือนกันหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับวางที่บล็อกที่เก้าเอามาจุดเอาไว้ตรงนี้ อ่าแล้วก็ต่อ อ่าตรงนี้แล้วเราก็ต้องหาอุ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับผมเผลอไปทุบบล็อกตรงนี้มา เอ่อบล็อกพื้นฐานอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่ อ๋อใส่พื้นไว้เหมือนเดิม โอเคมาได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็เช็คหนึ่งสองสามสี่ ห้าและหกนั่นเอง อันนี้ก็แยกมาเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะสอนเป็นแบบแยกๆเนาะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค นะครับ ถ้าบินขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นประมาณนี้ ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ แผ่นไม้สน ต่อขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับ สีมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ยื่นออกมาประมาณสองบล็อก มาแล้วก็เข้ามาจนกว่าจะถึงตรงนี้ นะครับ อืมไม่ใช่ ไม่ใช่สิ โอเค นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ต่อไปเลย ต่อไปเรื่อยๆ ผมทุบตรงนี้ก่อน โอเค ต่อมาต่อมา วู้ฮู้ เฮ้ยไม่ใช่สิ มันทำผิดครับทุกคน อ๋อ ไอ้ตรงนี้ ผิดไหม ผิดครับทุกคน ผมเลยจะต้องทำประมาณนี้ เอ๊ะ คือถูกแล้ว อาจจะถูกแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้ผมก็เว้นสองแล้วนี่ ใช่นะคะ ผมผิดตรงนี้ ผมผิด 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 ขอโทษครับ มาตรงนี้เนี่ย ก็ต้องออกมาสองบล็อก ทุบตรงนั้นให้หมดก่อน เดิน เฮ้ย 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 จุดหนึ่งสอง มาครับ ผมขออนุญาตทุบตรงนี้ก่อน ชึบ โอเค อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  นั่นไง จริงด้วยผมเริ่มมึนแล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้ผมผิดอีกแล้วเนี่ย นะครับคือผมจะต้องเอาออกมาตรงนี้ให้มันไม่โดน อ่า นี่มันไม่โดนบล็อกผมเริ่มมึนแล้วกับเกมนี้แล้วครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้โหมดไอ้นี่ไง มันไม่มีลูกศรคือผมจะต้องแตะไปตรงนั้นน่ะไอ้ตรงบล็อกที่ผมวางอะนะครับ มันถึงจะขึ้น โอเคพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ลงมาเลย ปิดมันให้หมดนะครับมา มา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  ปิดมาเลยนะครับไม่ต้องให้มันเหลืออะไรทั้งสิ้น เอิ่ม เราทำประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ตรงไหนเกินเดี๋ยวผมค่อยตก ทุบทิ้งนะครับแบบนี้ ผมขอเวลาไปบรรเลงผมขอเวลาไปปิดตรงนี้ให้ทั่วก่อน เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวไปเจอกันในตอนที่ผมปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปใส่ไม้มาหมดแล้วนะครับนี่พอลงมาอยู่ข้างล่างพอลงมาดูตรงข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมทุบตรงนี้ออก นี่ <coughs> นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราก็จะต่อชั้นขึ้นมาตรงนี้อีกห้าบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้นะครับ โอเค ชึบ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 อุ้ย ใส่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเต็ม ชึบชึบ นะครับ ว้า อ่าพอได้แล้วแล้วมันก็จะเป็นผนังประมาณนี้ เฮ้ย โอ้โห ประมาณนี้นะครับ โอเค เกมเอ่อ Mini World Block Art เนี่ยเป็นเกมแนวสร้างสรรค์สร้างสรรค์เนาะ ก็จะให้เราสร้างบ้านสร้างอะไรเป็นที่อยู่แล้วก็ให้หนีมอนแต่อันนี้ผมปรับให้มันไม่มี monster นะครับ <coughs> ก็จะมีแค่น้องสัตว์ใส่ซื่อเท่านั้นเอง ก็เหมือนเดิมครับทุกคนขอตัวไป ใส่ตรงนี้ให้มันเต็มก่อนพอเต็มแล้วจะให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงต่อ โอเคครับทั้งสี่มุมของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อืม <coughs> ผมว่าเนี่ย ทุกคนอาจจะปิดหลังคาตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมต้องการให้มัน มีความอะไรหน่อย เดี๋ยวผมต้องเอาทอชมาหน่อยนะครับ แล้วว่าคบไฟนั่นเอง อ้าวผมลืมทุบตรงนี้นะครับ เว้นห่างประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นห่างห้าบล็อกนะครับแล้วก็ทุบ มาสองอัน อันนี้ ไอ้ยะ ไอ้ยะ เราก็จะต้องทำประตูหน่อยนะครับ ใส่ประตูไม้เข้าไปโอเค นะครับ และการที่เราจะขึ้นมาได้เนี่ยเออเราก็จะต้องมีบันได นะครับใส่เอาไว้ ตรงนี้ชึบ ชึบชึบ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่สิ หนึ่งสอง นะครับทำแบบนี้ไปเลยก็ได้แล้วก็ใส่เอ่อบันไดไปไหว นะครับจะเป็นประมาณนี้ ใส่ไปเรื่อยๆ เออ เฮ้ย เดินไปเดินมากลายเป็นอย่างนี้เฉยเลย เออเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ไปก่อน ค่อยมาใส่บันไดทีหลังนะครับ ตรงนี้ออกด้วย นี่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะ ถึงที่ที่เราจะต้องใช้นั่นคือ เฮ้ยยังไงนะผมงงแล้ว เดี๋ยว เออต้องอย่างนี้ ไอ้ยะ ชึบ ก็ใส่บันไดเข้าไปนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว ก็เอาลง ก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้เลย เออ โอ้ย ชึบชึบ อ่ะชึบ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  ก็ชึบ ชึบชึบชึบ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้โอเคแล้วก็เปิดเข้ามา อ่าเดี๋ยวผมจะจำลองตอนขึ้นให้ดู นะครับว่าตอนขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตอนขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้โอเคครับ มา ผมก็จะปักชอสเอาไว้ตรงนี้ ตรง นี้ ผมจะต้องปักทอชให้เยอะๆหน่อย เพื่อมันเนี่ยจะได้มา <coughs> ให้แสงสว่างอะไรอย่างนี้นะครับ ชึบ อ่า ชึบ โอเค ชึบ ส่วนเรื่องมอนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ ผมเอาไว้แสงสว่างเฉยๆ เพราะว่าผมปรับให้มันไม่มีมอนแล้วไง มาวางไว้แถวๆนี้หน่อย เออคบเพลิงเนี่ย วางลงไว้ประมาณนี้ นะครับ ก็ใส่เตียงเอาไว้หน่อย บริเวณหัวตรงนี้ สอง สามสี่ เอาไว้สี่เตียงพอ นะครับ แล้วก็ เอา เก้าอี้นะครับ วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ข้างๆเตียงก็แล้วกัน เป็นความคิดที่แบบ เออเอ่ม มานั่งแล้วครับ โอเค อันนี้ก็คือของตกแต่ง เราก็จะต้องใช้บันไดอีกแล้วนะครับ นี่แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยใช้เจ้าเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก่อน นะครับแผ่นไม้ มาแล้วก็จะใช้ประมาณนี้ <coughs> นะครับต่อไปเรื่อยๆ นะครับแล้วค่อยๆเลื่อนชั้นออกมานะครับ โอเค มันจะเป็นประมาณนี้แบบนี้ นี่ครับมันจะไม่ชิดนะครับแล้วก็ค่อยๆเอาออกไปเรื่อยๆมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะแคบลงเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาวางอย่างนี้จนจบเลย โอเค มันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ ต้องวางเอ่อบันไดขึ้นไป เอ้ย ชึบชึบ นี่ครับพอได้แล้วมันก็จะเป็นฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี แค่หนึ่งนะครับ มันก็จะมีประมาณสอง อี พี เนาะ ต้องไปหาอะไรเพิ่มก่อน นะครับก่อนที่จะมาให้ทุกคนเนี่ยลองใช้กัน โอเคครับพอเสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้ นะครับก็เป็นอันจบ อี พี หนึ่งนะครับผมก็ได้สอนไปเยอะเลยแหละ แล้วก็ผ่านเวลามาประมาณเอ่อเท่าไหร่แล้วเนี่ยเวลาก็ผ่านมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับ อันนี้ก็นานอยู่นะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากถ้าอยากให้เรามา เล่น พอทำ อี พี สองเสร็จเนี่ยอยากให้เรามาเล่น mini world สอนสร้างอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะผมจะไปลองฝึกสร้างมาดู แล้วจะมาสอนให้ทุกคนเลย สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ง่ายๆเนาะ